มันเกิดอะไรขึ้น ไปดู บัวขาว vs เหยียนหลง สุดท้ายต้องยุติการชก กลายเป็นไฟต์ปัญหาสำหรับการเจอกันของ ดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยกับหวัง เหยียนหลงนักสู้กังฟูชาวจีนที่เมืองกว่างโจวประเทศจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา โดยไฟต์นี้กำหนดชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ K-1 แบบ 3 ยก ท่ามกลางแฟนมวยที่เดินทางเข้ามาชมแบบติดขอบเวทีเต็มความจุ 5,000 คน แถมยังมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีนอีกด้วย อย่างไรก็ตามเกมการชกกลับมีประเด็นดราม่าเมื่อทางฝั่ง นักชกเจ้าถิ่นวัย 33 ปี กลับขอไม่ชกต่อทั้งที่ยังไม่จบยกแรกด้วยซ้ำ เนื่องจากมองว่าบัวขาวทำผิดกติกาด้วยการแทงเข่าอาวุธเก่งของมวยไทย งานนี้สร้างความแปลกใจให้กับทีมงานบัญชาเมฆเป็นอย่างมาก เพราะก่อนชกก็มีการตกลงกันไว้หมดแล้วว่าสามารถตีเข่าได้หนึ่งที ในลักษณะของการห้อมกอดรัด ตามกติกาของ K-1 และคิกบ็อกซิ่ง จนสุดท้ายการชกต้องยุติลงท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนมวยเจ้าถิ่น